รู้สึกของ อาผู้ปกครองนะฮะ ขอเชิญนะครับตัวแทนผู้ปกครอง ได้กล่าวความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะฮะด้านหน้าเลยนะครับ ขอเชิญนะครับ ตัวแทนท่านใดก็ได้ นะครับ เอาใครดีอ่ะ อ่าพี่เขียวครับ <laughs> อ่าเชิญเลยฮะเชิญเลยครับโอ้ตบมือหน่อยครับ อ่าผู้ปกครองฝั่งมาเวอร์นอนนะฮะเชิญด้านหน้าเลยฮะอ่า เอามาเวอร์นอนครับเชิญเลยครับ
กราบนมัสการค่ะท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ สวัสดีท่านชายค่ะ ขอโทษด้วยนะคะครั้งแรกที่ดิฉันได้มีโอกาสมาพูดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยเพราะไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยค่ะ ตื่นเต้น ดิฉันรู้สึกขอบคุณในโครงการนี้มากนะคะและดีใจประทับใจทั้งคุณครูแล้วก็ ผู้ที่มีส่วนร่วมทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กไทยที่เกิดที่นี่ถึงแม้ว่าเขาเกิดเติบโตที่นี่ ครอบครัวสั่งสอนอบรมเต็มที่แต่ก็ไม่ได้เป็นเด็กไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะทางโรงเรียนเขาไม่ได้สั่งสอนมาเหมือนที่ธรรมเนียมวัฒนธรรมไทยเขาสอนมา แต่ขอบคุณมากๆที่ท่านอาจารย์แล้วก็ พระอาจารย์ที่วัดวชิรธรรมปทีปแล้วก็ที่มาเวอร์นอนแล้วก็ที่ลองไอแลนด์ได้ให้มี โครงการแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วดิฉันก็พาลูกมาตั้งแต่อายุห้าขวบ แล้วก็มาสี่ปีห้าปีหยุดไปอีกสี่ปีแล้วก็เพิ่งกลับมาปีนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งปีนี้ไม่คิดว่าลูกจะกลับเข้ามาวัดอีกครั้งนะคะแล้วก็พอดีเพื่อนๆเขาชวนกันมา ทำให้เรารู้สึกตกใจว่าจู่ๆลูกอยากเข้าวัดอีก แล้วก็แม่ก็ได้เข้าวัดอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งปกตินี้ไม่ไม่คิดว่าจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งได้กลับไปนั่งสมาธิกับกับลูกซึ่งมีหลวงพ่อบุภาท่านสอนที่วัดมาเวอร์นอน แล้วก็ได้ทำอาหารไปถวายเพลที่วัดรวมทั้งได้ช่วยคุณครู clean up ข้างล่าง basement ซึ่งห้องเรียนนี้ปิดไปตั้งแต่สามปีก่อนโควิดห้องเรียนนี้เหนียวเหนอะหนะสกปรกมากเลยค่ะ แล้วก็ ตื่นเต้นโทษที แล้วก็เราก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดจนห้องเรียนเป็นห้องเรียนขึ้น แล้วเด็กๆก็ได้เรียนเต็มที่เรียนข้างล่าง basement ที่ห้องที่เขาได้ทำไว้แล้วก็เรียนชั้นบน คุณครูน่ารักมากเลยค่ะปีนี้ฉันบอกได้ว่าคุณครูมีความอดทนมาก แล้วก็ มีความตั้งใจ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เรารู้สึกดีใจที่คุณครูมี มีความอดทน เพราะบางครั้งลูกของดิฉันเองเขาก็แบบขี้เกียจอยากเรียนไม่ตั้งใจบอกได้เลยค่ะว่าบางครั้งเขาก็เหมือนกับแบบอยากมาเพราะเพื่อน แต่พอเขาได้มาเขาได้ฝึกได้ทำมันทำให้เรารู้สึกผู้ปกครองรู้สึกมีความสุข แล้วก็รู้สึก happy ที่เห็นลูกกราบไหว้ ไหว้พระไหว้คุณครูไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เดินเข้าวัด รวมทั้งตัวเราตอนนี้รู้สึกว่า อยากจะเข้าวัดมากขึ้น เอาเลยนะคะ มีญาติเพิ่มมากเลยค่ะ ไปไหนมีคนรู้จักหมดเลย แล้วก็ทักทายตั้งแต่ก่อนเข้าประตูวัดจนถึงหลังคาไอหลังห้องครัวเลยค่ะ แล้วก็ทำกับข้าวถวายพระตอนนี้ก็บางครั้งก็ต้องถามพระว่าท่านอยากทานอะไร อยากฉันอะไร ก็ก็คือไม่รู้สึกอายแล้วค่ะ แต่ก่อนอายมาก <laughs> แล้วก็อย่างมากก็คือขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ ที่ไม่ได้บอกผู้ปกครองล่วงหน้าว่าให้ออกมาพูดวันนี้แต่พี่ก็ไม่หยุด <laughs> แล้วก็ดีใจตื่นเต้นมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับมีที่มีโครงการดีๆ ให้กับเด็กที่อยู่ต่างชาติ และที่โตที่นี่ที่ไม่รู้ธรรมเนียมไทยเลย แล้วได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกแล้วก็ความคิดความสามารถการอ่านการพูดการเขียนในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณอาจารย์ที่ท่านอุตส่าห์เดินทางไกลมา รวมทั้งผู้ปกครองทุกๆคนที่มีส่วนร่วมกันช่วยงานเต็มที่ แล้วก็ทำกับข้าวกับปลาทุกครั้ง take care เด็กคุณครูด้วยกันทุกอย่างมีส่วนร่วมด้วยกันเต็มที่ ขอบคุณในความเห็นอกเห็นใจของผู้ปกครองทุกคน รวมทั้งคุณครู รวมทั้งผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าตบมือหน่อยครับนะพี่เขียวนะฮะ